มาผมนะชิวๆไปนะตอนเนี้ย ก็ง่ายๆง่ายๆฮะ มาต่อไปครับผมนะ let's go มามาลูกมา ไงโอ้โหบ่าวเทพประยุทธ์ นะมันออกมาแล้ว8 ปีนะ ออกมาได้ โอเคมาตั๋วต่อเลยครับผมนะไม่ใช่สิรูบี้ ตั๋วอะไรอ่ะ ต่อเลยครับ300เพชรมาต้องได้ครับผมนะคือ300เพชรนี่มีโอกาสออกสูงมากเลยนะทุกคนนะ ต้องได้แล้วแถมเป็นตู้เพิ่มโอกาสด้วยนะทุกคนนะตัวแรกเป็นไง เจสสิก้านะทุกคนนะต่อไปก็โอ้ย โอ้โห จบแล้วเอาดีหน่อยเอาดีหน่อยชากะออกมายิ้มยิ้มสักหน่อยก็ได้นะ200ตัวเนี่ย มันก็ไม่ใช่เล่นๆนะ200เพชรเนี่ยไม่ใช่200ตัวนะเรียบร้อย โอ้ อู้อาเลยสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยผมนะสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม LINE Rangers ผมนะตอนเนี้ย คือตอนนี้มันมีตู้ buff มาอีกแล้วนะผมนะคืออะไรนะชากะกับเฮอร์คิวลิสครับผมนะตอนนี้ แน่นอนฮะตอนนี้ผมก็มีตั๋วอยู่พอสมควรนะ และก็นะวันนี้ผมจะสุ่มเพชรไปด้วย1ครั้งครับผมนะ300เพชรคืออันนี้ผมอยากได้มากเลยนะไอชากะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มัน buff มาแล้วทุกคน มันทะลุอมตะแล้ว เป็นไงล่ะวงการเกมแบบเอามาทีแรกโดนคนด่าสาบแช่งกันเยอะแล้วพอแบบโดนเยอะๆมันไง buff ครับผมนะแถม buff แจ็คด้วยผมนะให้แจ็คมันแบบ อะไรนะยกเลิกสถานะอมตะนานขึ้นครับผมนะก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะ เนี่ยแหละนะแต่มันแบบมันเป็นการ buff ที่แบบแทบไม่เคยเกิดขึ้นครับผมนะในเกม LINE Rangers ครับผมนะคือแบบอยู่ดีก็ปรับเปลี่ยนมาให้แบบยกเลิกอมตะอะไรเงี้ย แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วนะทุกคนนะเป็นการ buff ที่แบบสะเทือนวงการไปเล็กน้อยครับผมนะ อาจจะเยอะก็ได้นะ <laughs> โอเคนะแต่วันนี้ผมนะเดี๋ยวผมจะยังไม่รีวิวชากะก่อนนะตอนนี้ผมแบบ ขอมาสุ่มRanger ครับผมนะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้คือทีมผมเนี่ยมันขาดตัวแบกเยอะผมนะคือทุกคนก็รู้ว่าตัวแบกก็มีดาวินชีหรือไม่ก็เนี่ยเซลลี่ อะไรเซลลี่ช็อตกันอะไรเงี้ยมันก็แบกได้ผมนะแต่ผมต้องการโคลาโบผมนะเพราะโคลาโบเนี่ยมันสามารถยืดหยุ่นและใช้งานได้ยาวกว่าตัวทั่วไปแน่นอนผมนะ ก็วันนี้ผมจะต้องมาสุ่มผมนะ ต้องใส่กันแล้วนะบอกให้โอเคถ้างั้นเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าผมนะเริ่มสุ่มกันเลยนะตอนนี้ก็นะเดี๋ยวดูก่อนมีเพชรกี่มีตัวกี่ตัวไม่ใช่เพชรโอเค20ตัวผมนะก็น่าจะได้อยู่หรอกนะผมก็เติมไปอีกอะไรนะ300เพชรไอ้300รูบี้ น่าจะออกให้อยู่นะทุกคนนะมา let's go ไปผมนะตัวแรกเปิดประโดมมาผมนะ รายการเรียบร้อยโอ้โหเกียร์แล้วทุกคนพระเจ้าแต่ไม่เป็นไรผมนะเราก็ยังเหลืออีก15ใบและก็กับอีกเพชรอีก300เพชรครับผมนะ มาผมนะชิวๆไปนะตอนนี้ ก็ง่ายๆง่ายๆฮะ มาต่อไปให้ผมนะ let's go มาลูกมาไงโอ้โหบ่าวเทพประยุทธ์ นะมันออกมาแล้ว8 ปีนะ ออกมาได้ โอเคมาตั๋วต่อเลยผมนะไม่ใช่สิรูบี้ ตั๋วอะไรอ่ะ ต่อเลยครับ300เพชรมาต้องได้ครับผมนะคือ300เพชรนี่มีโอกาสออกสูงมากเลยนะทุกคนนะ ต้องได้แล้วแถมเป็นตู้เพิ่มโอกาสด้วยนะทุกคนนะตัวแรกเป็นไง เจสสิก้านะทุกคนนะต่อไปก็โอ้ย โอ้โห จบแล้วเอาดีหน่อยเอานี่หน่อยชากะ ออกมาหน่อย300โอ้โหหมูป่า300โอ้โหก๊อปวางไอ โอ้ก๊อปวางยึดเข้โคตรเบื่อผมนะคือ เอามาก๊อปวางอีก โอ้ย GM เอ้ยมาอีก10เพชรนะผมนะเริ่มเหงื่อตกแล้วทุกคนเหงื่อตกแล้วอ่ะ ความจริงแบบไม่น่ากดนะ300แต่แบบใจอยากได้ทุกคนอยากได้ตัวแบกทีมไง โชว์ดิลูก โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหมันก๊อปวางวะเนี่ย โอ้ มึงก็เกินวงการเกมมึงเลยเรียกขึ้นมึงเลยตอนนี้ คือไม่มากนะทุกคนคือ สุ่มมาเกือบ200ตัวแล้วทุกคนมือไม่ได้แตะสักนิดทุกคนคิดเอาโหเรียบร้อยโอ้เกลือไปนะผมนะผมพอนะตู้นี้ไม่ใช่ตู้นี้คนละโบนี้ผมนะ คือผมคิดว่าแบบน่าจะเลิกได้แล้วมั้งไอ้คนละโบเนี่ยโอ้โหโคตรเกลือเลยทุกคนโอเคมาทุกคนนะก็มาเข้าที่รหัสหลักต่อนะทุกคนนะ ตอนนี้นะรหัสหลักผมเนี่ยดูดิวูตัวเพียบเลยโอเคตอนนี้เรามี200ตัวครับผมนะ ต้องจัดสักหน่อยแล้วทุกคนนะ200ตัว ใส่แล้วต้องใส่แล้วมาผมนะเกียร์ก็ขอให้ได้หน่อยนะรหัสหลักนี่คือตัวดีหมดทุกคนนะรหัสหลัก <laughs> ยกเว้นแค่เกียร์รหัสรองนี่คือแบบเกียร์โคตรดีแต่รหัสแต่ตัวไม่ดีเท่าไหร่เป็นเพิ่งสร้างไงรหัสรองไม่ใช่รหัสรองหรือรหัส ID ใหม่ ID ใหม่ โอเคมาต่อเลยทุกคนนะขอหน่อยวะเปลี่ยนดาวออกมายิ้มยิ้มสักหน่อยก็ได้นะ200ตัวเนี่ย มันก็ไม่ใช่เล่นๆนะ200เพชรเนี่ยไม่ใช่200ตัวนะเรียบร้อย โอ้ อู้อาเลยมาดิแปดดาวโอ้โห มาหน่อยลูกมาหน่อยโอ้แปดดาว แปดดาวโอ้โห เรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยจิ้มจิ้ม แต่อย่างน้อยก็ไม่ได้ออก5ดาวล้วนหรอกวะ นั่นแหละเหตุผลทำไมถึงแบบผมชอบบอกให้แบบสุ่มแจ็คคริสต์มาสก็แบบนะคริสต์มาสยังพอแบบ มีเกียร์ดีๆให้เราอยู่นะทุกคนนะโอเคถ้างั้นเรามาเข้าสู่ main หลักดีกว่านะผมนะเข้าสู่ main หลักคือการรีวิวชากะครับผมนะกับการ buff มาใหม่ของเขาผมนะซึ่งแน่นอนผมเอาแบบโคนี่นี้อันนั้นลงก่อนนะโคนี่สร้างสรรค์นะคือมันมีลำนำเย้ายวนไงโอ้โหผมเพิ่งรู้ มาผมนะดูก่อนว่ามัน buff มาจริงหรือเปล่าดูดิดูดิดูดิโอ้โหกดผิดด้วย ยิงดูว่านี่ไงทะลุอมตะ ใจสัตว์ใคร damage แรงขึ้นปะ damage แรงขึ้นปะเนี่ย เดี๋ยวผมอ่านผิดมาถ้างั้นเรามาทดสอบ PVP ต่อผมนะ คืออย่างอื่นก็ไม่ต้องทดสอบก็ได้มั้งคือมันก็เหมือนเดิมอ่ะทุกคนนะความคล่องก็เท่าเดิมมัน buff มาแค่แบบอะไรนะทะลุอมตะเท่านั้นนะทุกคนนะ โอเคทีมนี้ก็ไม่ดีดิแม็กตัวเดียว โอ้โหทีมนี้อ่ะพอใช้หรอมั้ง ตบได้อยู่ตบได้อยู่ <laughs> โอเคแน่นอนฮะผมจะไม่ปล่อยเรมกับเอเลนเหมือนเดิมผมนะ ถ้าปล่อยมันนี่คือชิบหายแน่นอน ชากะกูไม่ได้โชว์อะไรเลยบอกให้โอเคมาเริ่มมาดูได้ว่าใช้งานจริงหรือเปล่าแน่นอนครับปล่อยมาผมนะฝั่งตรงข้ามว่านะตัวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เน้นดูชากะอย่างเดียวผมนะจะเน้นชากะของผมนะ แล้วสล็อตแม่งสล็อตทำงานโคตรดีทุกคนบอกให้โอ้โห แล้วสล็อตมาไงโอ้โห แรงอยู่แรงอยู่ทุกคนนะ โอ้ตายเลยว่ะทุกคนธาตุไม้ก็เอาไม่รอดนะเอาไม่อยู่นะบอกให้ <laughs> มันเป็นเดือนบัฟมันนะโอ้โอเคตอนนี้อดัมผมนะไหนดูชากะกระโดดแทงอดัม ใช้ได้ผมนะเต๋าเลนเข้าไม่รอดนะทุกคนเมื่อกี้แล้วสล็อตโอ้โหหายเลยทุกคน แค่ชากะอย่างเอาถือว่าเอาเรื่องอยู่นะบัฟมาเนี่ยคือทะลุอมตะนี่คือยิ้มเพ่ยๆเลยนะทุกคนนะ โอเคตานี้น่าจะชนะมาได้อย่างง่ายดายนะทุกคนนะโอเค มาต่อที่ทีมที่2กันเลยครับผมนะซึ่งทีมที่2เนี่ยมีริมิรุอะไรวะ ริมูรุด้วยนะทุกคนนะซึ่งเป็นตัวที่แบบนะโดนเปรียบเทียบกับชากะเมื่อต้นเดือนครับผมนะแต่ตอนนี้ชากะบัฟมาใหม่แล้วนะทุกคนนะ ดูดิจะได้เปล่าชากะ อ๋อกูไม่ได้ดูชากะมาละมาละ โอ้โหริมูรุก็แม่นอยู่นะทุกคนนะโอ้โหโดนสล็อตสตันรัวๆอะไรพวกเอง โดดดิชากะกระโดดดิแล้วแทงมาเป็นไงโอ้ยถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ แต่อินุชาไม่ตายว่ะเอาดีๆชากะ อ๋อเดี๋ยวโดนแข่งครับผมนะ โอเคต้องกดช่วยก่อนนะทุกคน แล้วโดดมาเป็นไงเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ไหนอะ รอก่อนนะผมนะตอนนี้ ชากะเอาไงนะลูก แต่ตานี้นะตึงเอาเรื่องนะทุกคนนะตาเนี้ย ดูดิ <laughs> ชากะคือโดดตีไม่เข้าเลยอาเบโดมันอยากถึงทุกคน เฮ้ยมันตีอาเบโดไม่เข้าเหรอเอาดีๆชากะ แต่ถ้า ใครสังเกตดีๆอ่ะสัญลักษณ์ของชากะนะมันจะขึ้นอยู่นะ นี่ดูดิ มันจะขึ้นอยู่ใช่ปะเฮ้ยทำไมกูไม่ค่อยเห็นอ้าวเชิญนะผมนะโอ้ชากะอย่างเอาดูดิ เอาก็เฮียแล้วสล็อตทั้งนั้นเลยสัตว์ <laughs> แม่งสล็อตแม่งสตันอย่างดีทุกคน <laughs> โอ้หมดเลยชากะโอเค damage ก็นะอาเบโดไม่ตายทีเค ไม่อยากถืออาเบโดเฮียชากะแทงไม่เท่า เอาเด้เอาเด้ แต่ตอนนี้รูปเกมก็พอดีครับผมนะ ขอสูสีนะสูสี อุ้ยแต่มันแบบ <laughs> เหมือนจะแพ้ทุกคนโอ้โหโทรศัพท์ผมก็เริ่มรับไม่ไหวแล้วนะทุกคน โอ้โหโหโทรศัพท์กู ชิบหายแล้ว เฮ้ยชากะเอาหน่อยแทงจึ๊กแทงจึ๊กไปเลยนะให้อินุยาชะมันตายนะโอ้โห อินุยาชะไม่ตายเลยทุกคนอาเบโดก็ไม่ตาย เฮ้ยอู้เอาอยู่นะเอาอยู่นะทุกคนโอ้ชากะเอาแล้วชากะเอาแล้ว พี่ใหญ่เอาแล้วพี่ใหญ่เอาแล้วเอ้ยแรงแรงแรงนะ โอ้สัญลักษณ์เพียบเลย โอ้ยเอาจัดเลย ไม่ใช่เลยนะสัญลักษณ์ของพวกแบบอะไรนะ นาฬิกาปลุกกับสล็อตนะ <laughs> โอ้ยสองตัวนี้อย่างเอาอ่ะนาฬิกาปลุกกับสล็อตมันโคตรแม่นทุกคน ผมก็พยายามไม่ปล่อยสล็อตอีกนะเดี๋ยวแบบโหดูดิโดน stun รัวๆทุกคนมารีวิวชากะหรือรีวิวสล็อตวะเนี่ย โอเคแต่แม่นอยู่นะทุกคนนะ skill ก็โอ้เดี๋ยวโอ้โหโดนสวนโดนสวนทุกคนระวังนะเนี่ยโทรศัพท์กูก็ไปแล้วใช่ เย็นเพื่อนเร็วหน่อยเร็วหน่อย <laughs> รีบจบโทรศัพท์กูจะไม่รอดแล้ว โอเคสาแทงเข้าไป ถือว่ากว้างอยู่นะทุกคนดูดิโดนเจ็บอยู่นะแต่ไม่ตายสักตัว โดนอยู่แต่ไม่ตายสักตัวทุกคน <laughs> โอ้วิดีโอไม่ตายเลยทุกคน เอาคนนี้ ทีโท เรียบร้อยโอ้โหกว่าจะชนะ โอ้ลุ้นแทบตายทุกคนโทรศัพท์ก็ใกล้จะพังไปด้วย <laughs> โอเคถ้าสรุปแล้วนะชากะนะได้บัฟมาใหม่แล้วสรุปแล้วมันก็ใช้ได้นะทุกคนนะแต่มัน แบบยังไงล่ะ <laughs> ก็ยังรู้สึกว่าเป็นแบบมันยังใช้ไม่นานเท่าไหร่นะรู้ว่ามี damage นะแต่มันสามารถใช้ขึ้นลีกได้ยาวขึ้นครับผมนะ master อะไรเงี้ยก็พอได้ผมนะ แต่แบบผมเชื่อเหอะเดือนหน้านะมันจะเป็นดัม collabo นะที่โหดมากเลยคือ collabo รอบนี้คือมันแบบกลางๆไปถึงเก่งครับผมนะแต่ไม่มีตัวโกงเลย กลางๆถึงเก่งแต่ไม่โกงเท่านั้นแหละ collabo รอบนี้ ผมก็คิดว่าน่าจะใช้อีกประมาณ 2-3 เดือนก็ได้นะผมสำหรับคนที่ใช้แบบ ไต่ rank อะนะแต่ถ้าใช้ทั่วไปก็ใช้ได้นานๆครับผมนะเพราะว่ามันได้ buff มาใหม่แล้วทุกคน ก็ถือว่าแบกทีมได้ระดับหนึ่งก็แล้วกันแค่ระดับหนึ่งอะนะไม่ใช่แบกทีมนานๆเหมือนกับพวกเรมเงี้ย